วันศุกร์วันศุกร์ สนามบ้านเอื้อบางหลง แบบนี้เลยคนเยอะมาก อืมอืม นักกีฬา ท่านผู้ชม อือหือ หยอดไม่ข้าม ตายแล้ว อ่ากำลังหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม <laughs> อืมนะเจรจาเหลี่ยมกันแล้ว ไอ้กินกินเบียร์สั่งกิน กินในบ้านเนาะ
พากลับห้องด้วยนะ พาขึ้นห้องด้วยนะ ขึ้นตึกด้วยนะ ไม่มีพระบิดาพาไปไหมเนี่ย ที่ไม่ได้มาเพราะว่า
<laughs>